อ่ะนักเรียนคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูมีงานมาให้พวกเราทำ
เออไม่ต้องรีบหรอกเหลือตั้ง2 อาทิตย์
กูจะบอกอะไรมึงให้นะเว้ย งานอะทำโคตรง่ายเลยมึงแค่มึงพิมพ์เนี่ยพิมพ์รายงานอะไรก็ได้เนี่ยโอ้โหแค่ส่งครูก็จบเว้ย
เฮ้ยเพื่อนกันนะเว้ยทำไมต้องใช้กำลังด้วยวะ
ทำอะไรอยู่ครับเหนื่อยไหมเพื่อนกินน้ำไหมเดี๋ยวช่วย นี่สดชื่นสดชื่นมันชื่นมันปลวก